โตกยังไงเนี่ยมานมานัมนมนันมันมันเยีบอยีกรเากรสิเสียบดักงูมันเห็นบราพี่เนะนี่นี่น, <c oughs> นี่นี่เดี <c oughs> ย๋ยวเดีย <c oughs> จับมือนีเป็นวันผราบวชนมาป บางเสียงไปเนี้เราไปดูกันว่ามันจะได้ไลส่วนไหนอู้วไปบวกี่โลอุ้ยอุ้ยอุ้ยแต่ออกมาเต็มเดี๋ยวเราถอดเลยอุ้ยเต้นเต้นเต้นมันจะเต้นออกได้มึงจะสันรึเปล่าไปบวดกิโลสบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิธีชีวิตบันดาลเมนี้เข้าสิบเป็นยังกิโลพี่น้อง อยู่บ้านมีกิโลอหองร้หรือเดี๋ยวเขาสิเป็นยังกิโลก่อนสิไปครับส้มคลิปวิดีโอกดฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิง่งคอยเป็นกำลังใจให้ในเด้อเดี๋ยวเราไปกันเลยไปหับส้มว่าวิธีการเอากิโลเขาสิเอาในใดเดี๋ยวเราไปหับส้มกันเลยไปวิธีการย่ยงกิโลากับสิประมาณน,นี้อันนี้สิย่ยงตำบาเนะวันนี้ย่ยงตำปลาเพราะมันห่องอยู่ไก,ก่บ้านได้ยินเสียงกิโลอบอพี่น้องหันหละเห็นบ่ ันหอกเดี๋ยวห้าสิบไปเปิ่งว่าจิรอมันหอกอะไรเอ้าไมท่านนอนเข่าสัมยุดเลยโป้คมแห,มเห่เกินปุ้ยมันห่องใช่ปะนนแห้เกินจิรอสองตัวนี้กันวงนนา,นางให้แห่หน,น่อย So ่โพดใช้ความยี่ยมใช่ป่ะเด๊ดดดดพี่น้องเห็นปพี่น้องอย่ฟาดอย่าฟาดอย่าฟาดอย่ฟาอย่ฟาดซุ่เกัเห็นาพี่น้องอาเสียบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่นอจะว่าเดียวเดี๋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 ยวที่รอได้แล้วตัวนึงตัวนึ่งเดี๋ยวเราจะไปหาตัวต่อไปเลยพี่นอตัวต่อไปตึมโตัวต่อไปเลยวิธีกันย่างกะสิประมาณนี้แหละ มันหง่ะนะกระซี่เสียบเอาพี่น้องหลังจากเขายังกีรอแล้วเข้ามาในไก่มันมีมันมันจะมีหองหนําไก่ไก่มันช่มีมีกระปูพี่น้องบอกเล่าๆหนึ่งมั่งผูผูเห็นบ่เห็นปะกระซี่สูงหนึ่งเล่าพี่น้องใช่ปะนี่นี่นี่เห็นบ่พี่น้องกระปูกระปูลายๆหนึ่งมีตัวหนึ่งนี่นี่นี่ตัวหนึ่ง โคกับปูงลายๆาย่นคนไหนมันไม่หอมหนักนล่งนะแต่แไปบ่อเรากระปุกไปเอากิโลวันนี้เขาจะไม่ยังกิโลพี่น้องคอยเงี้ยงแบบแถวบาาเลยนะพี่นอ้องเงี้ยงตามวัดหลดข่อยเห็ดแวกแนวปกติเขายังอยู่ป่าเดี๋ข่อยเห็ดยังตามวัดมาเดี๋ยวเขาไปลุ่นกิโลอ,อยู่ในวัดนี่แหละให้คัก หายไมฮไมปลาเดี๋ยวเมันห่อยเลยพี่น้อเีเพี่น้องเห็นบอกตัวนี้นี่ยนียนีนียังยังใส่้เห็นไหมตรงยังใส่้งเห็นบมพี่น่องมันอยู่อาเสียบเียบเยบีารเขาเสียบดักหูมันเห็นบรพี่น่องนี่นี่นีนี่เดียวเดี๋ยวจับมือนี้เป็นันผ่าสนสนันผากับโสน ข้าไหนมาเนี่ยมันสลับไม่สิมีเอ้าวข้าไหนมาสลับไม่สิเป็นแต่ตัวผูเนาะพี่น้องเพราะว่ามันห่อตัวผูตัวแม่มันสิบห่องนี่โอ้ยตัวง่ายหนึ่งอะสองแต้มสองแต้มสองแต้มเนี่ยแบบในเดินวัดเลยออกไหมเอ้าอย่าออกเลย อันยังมากอะก้อนอ่ะนะเราก็เสียบไปได้ร้ายแล้วพี่น้องเดี๋ยวทาไปเบิ้งว่ามันสิทธร้ายสัมได้ตัวต่อไปตัวต่อไปพี่น้องโอ้ยมันคือเสารหองเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเตรียมเสียบเตรียมเสียบเห็นบ่เห็นรอโอ้ยลงจอยมาท่านลงมาเสียบมาเสียบมาเสียบเรียบร้อย ดูเวนตนันหมอม่มาลงหรอกหมอม,น,มนตีเหินมนล่งแล้วอัดขึ้นนด้เห็นปะเคยหัวไงสุดลดได้ะ <laughs> <laughs> ่ะ ได้แล้วได้แล้วสามแต้มสามแต้มไปหาลุยตัวต่อไปเลยพี่น้องมาตัวต่อมาพี่น้องดดเดี๋ยวาห้าวใส่เบิ้งแบบคักๆเบิ้งแบบคักๆพี่น้องเห็นบ้าเห็นบ่ล้างดำๆอ่ะเสียบเชียบ จับเอาจับเอาหรือไม่แ๊บมันโอ้โหมีหูข้าวพรว้าติดใหม่คุดบ้างเหรคุดเนี่ยได้คุดได้ข้าใหม่เลยคุดเลยคุดเลย เอามามามาหลังจากบ่ได้คุดเอาเลยพี่นอ้องดินวัดกับบสนคุดเลยตอนนี้อ๋อขวมเลกอกโว้ยมันอยูกก่กลางว่ะมันสีขันไปหกแปลวโอ้บ่ได้จ่อยลายเสียเสียจ่อยบ่ได้สับไปไหมไปต่อไหม อุ้ยห้องเต็มมามามาหลุนกันว่าเอาสิมานมาบ่นี้ว่าสิได้ลายบ่กาฝากกดไลค์ก็แชร์ในเด้อใครยังบอกดติดตามก็ฝากกดติดตามในเด้อพี่น้องเลยกลางคืนมันอาจซีมั่วอาจซีบบเห็นเนาะกขอโทษขออภัยเนาะนี่หัวจิกจงห้องพี่น้องเลยอู้จีหล่อห้องไหนจะเขาได้ไหม กะสิแบบเรียว,ยวๆยาวๆเลยคอยๆคอยๆสิมีทั้งกิ๊บจงทั้งกิโลไอพี่นอ้องทั้งหน้าตัวหนึ่งป่าไม้เห็นบอ่อู้เห็นแต่ไกลเลยตัวนี้ เดี๋ยวสูงให้บังน้องให้วโอ้ลงคมไว้ลงไว้โหพี่น้องภาพตัวนี้ไม่ได้นี่หัวจิจงเดียวฮะเกียอย่างจิจงให้บังพี่น้องเห็นบ้อยจะฟาดจะฟาดว่ตตนียังให้ด้ววจดิจงมันหอ,ขอ,ขอจ,จิจจจจจจยกขวิจับอะ่้มา ฝังไทยบูหงว่าสิมีหรือวอแต่เขาบอกว่เอ้าตกตกแล้วหนึ่งแตตันนี้ตัวที่สองบอได้ห้าสิบเอดกิโลกันหนึ่งกิโลหนึ่งกิโลโอ้สิไปเห็นลงตอนนี้ก็ไมิได้บอกมีแต่หนอตัเห็นไม่กี่ที ô luôn không xếp Xếp chép sao đi ô nha đồ nhả cái đây phô đây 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 Đi đây đây xem <laughs> ừ, cả hạt mà này, ông à, có đó, nghe chưa? chỉ lo à tôi điều thì nào ơi, áo đi, đây là đây nè, úi tụt ngay nè, mán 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 ลาตอนุต่อลีตอนนี้ข้ากับกลับมาเพื่อนนะพี่นอ้องกลับมาแล้วมาวันนี้ในยิ่นอีกถือว่านาซิเป็นตัวสุดท้ายของฮาง,งกับว่าใดตนนัวนี้มันหอมหล่อตาหล่อใจครับนี่เต็มของพี่นอ้องเ้ยเขาใส่ของเลยมามาอ้ยสองตัวคนของ่องเล่โอ้ย เฉียบเลยเลยมาง่ายๆพี่น้องเลยง่ายๆได้มาหลายหนึ่งแต้มจบป่ะอือ<ด>ใส่ของใส่ของอัลตานต้าตอัลตานต้าวก็คืนอาจสิโบเห็นยังเด้กพี่น้องด้วยมาตอนนี้แหงน,นยนัย่ง ไี่ปาอยู่หลุมตีนต้องหามมองมันอยู่ใหนได้พี่เด็กหาจังสามารถดักหูมันเวลามันสิลง้าหาไปเจอกัคืีเกาา่าตันเจอป่าไม้มน่ะเสียบจุบเลียบบอกสมบูวณ์เลียบบเพ่าเที่ัวพัก ไดมาอีกแล้วหนึ่งแต้มโอ้หอยว่าลงของพี่น้องเ้าไปหลุดกับฟังเสียงสันล่นของโอเคพี่น้องตอนนี้เข้ากับกบมาเรนอนะคเัากับไดมาหนึ่งของ้อเดี๋ยวเขาจะมาถอดว่ามันจได้ไรสำนใดเอาชิถอดใส่ถังตัวนี้เลยมานะครับฟังเสียง เดี๋ยวเาไป่ันแ้มันจะเดร้ายสั่นเลยอู้วไปบกีนกอู้ยอ้ยอ้ยแต่ออกมาเต็มเดวาถอดเลยอุ้ยเต้นเต้นเนมันก็เต้นออกดมึงันลกตามๆไปเวิร์กนกไปเวิร์สกีนกเลยไปเวิร์สกีน เทพพีทครับเทพพีทอโอ้โอ้ m d โ my นี้มัโผอันนเรียบร้อยพี่นนองตอนนี้เท่า oh. ก oh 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 ับเก็บมาเป็ท <busca> ีเรียบร้อยแล้วเทากับอนใส่ไม่กัจะมาตดออกนี่เต็นตมาหอนหนังมาเบิ้งมาเบิ้ง่าได้ไร้สันไดนี่เต็มถัง นี่แถววะโอเคกะแห้ากระดาษชนี้นะพี่นอ้งองเห็นปเนี่อย่างส่เวลาแป๊บเดียวกดเอื้นกะบห้ากระสีจกคลิปเพท่งนชนะแล้วก็กดเอื้นกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดก,กระดิง่งเพื่อเป็นกำลังใจนะเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดี